ดีจ้าอเอก
ครับสวัสดีครับผม
เอาดีขึ้นแล้วเนาะหายแล้วเนาะบ่สบาย
ครับ ครับเสียงใสขึ้นแล้วครับ
ค่ะ เสียงใสขึ้นแล้ว เอาดูแลสุขภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงจ้ะเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าฝนหย่อยอากาศหนาวได้สองมื้อนี่ เย็นๆ
ครับ
จ้ะเอาว่าเป็นจั่งใดเฮาจ่อมือแล้วเด้จ้าโค้งสุดท้ายนี่มีหยังอ่าเว้าสู่กันฟังบ่
มีอยู่ครับ
อืม
นี่ก็คือเอ่อเรื่องที่สงสัยว่ามันเบิ้ลนี่แหละครับอ่า
อืม
เว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังอยู่เนาะครับ ว่ามันก็มีโอกาสเบิ้ลในไลน์กลุ่มผมก็บอกอยู่ว่ามีโอกาสเบิ้ลได้สูงเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับ
อืมอ่า
เลขมันบ่หลายตัวครับ คืองวดก่อนนี่ล่ะ ลักษณะเดียวกันเลยคือคืองวดก่อนนี่ครับ
จ้า
คือตัวเด่นก็มีสองตัวครับ
ค่ะ เด่น
ตัวเด่นนี่ก็มีสี่กับศูนย์เท่านั้นแหละครับ
โอ้เด่นสี่กับศูนย์
แล้วมีแนวแกมเลยครับ
จ้า แต่ว่าทั้ง
คันเบิ้ลกับเบิ้ลสี่กับศูนย์นั่นแหละครับ เบิ้ลสิเบิ้ลสี่เบิ้ลสี่เบิ้ลศูนย์เท่านั้นแหละครับการเบิ้ลได้
เอา มันสิบ่มาอีกสิบักศูนย์ศูนย์กับบักสี่สี่เนี่ย
ครับ ผมก็คิดอยู่ครับ สี่สี่ศูนย์
อืม
ศูนย์สี่สี่เป็นสี่ว่าครับ
อืม
หรือหรือศูนย์ศูนย์สี่เป็นสี่บ่คือจังไงล่ะครับ นี่แหละครับยี่สี่กับศูนย์นั่นแหละครับคืองวดก่อนนี่ก็จังสี่เนาะเด่นสองตัวสามกับเจ็ด
อืม จ้า จ้า
ก็ว่าเบิ้ลก็ว่าเบิ้ลก็เบิ้ลอีหลีแต่ว่างวดนี้ก็มีสองตัวอีเลยครับที่เบิ้ลได้
จ้า โอ้
มันก็คันมันมาลักษณะเก่ามันก็สิบ่ง่ายขึ้นบ่ครับ
อืม
ก็สิบ่ได้ลงทุนหลายเนาะ
จ้า
ลักษณะนี้เนาะครับเนาะ
จ้า อ่า แต่ว่าตั้งแต่อเอกไฟปล่อยมาต่องวดกับแปดสี่ศูนย์เนาะที่เราได้เว้ากันลงไปแต่ว่า
ครับ ครับแปดสี่ศูนย์ได้ถิ่มเด้อครับแปดสี่ศูนย์ แปดสี่ศูนย์ก็คือเก่าล่ะครับ
อืมแต่
บัดถ้าเพิ่นเพิ่นอยากมาเนาะครับอืมแปดสี่ศูนย์นะนะครับ
ค่ะ จ้า จ้า แต่ว่า
ก็เอาไปตัดเหรียญนั่นเด้อครับ เด้อแปดสี่ศูนย์นี่
ค่ะ แต่ว่าทางอเอกว่าเลขสี่กับเลขศูนย์นี่มันเด่นแฮงเพราะว่าจับตาเบิ่งแล้ว
ครับ
จ้า
ครับ
มันก็เลยสิเป็นไปได้คือสี่สี่ศูนย์หรือศูนย์สี่สี่หรือสี่ศูนย์ศูนย์จั่งซี้บ่หรือจั่งใด
ครับ ครับ ครับลักษณะนี้แหละครับ
อืม
นี่เท่านี้แหละครับที่ตัวเด่นเด่น <laughs> ก็คือบ่เห็นตัวอื่นนะครับ
จ้า
เด่น
อืม
นอกจากนั้นก็สิเด่นไปทั้งลางนะครับ
จ้า อืม ล่างล่างนี่เด่นตัวใดน้อจ้า
ลางผมให้เด่นหกครับตัวเดียวครับ เด่นหก
อืม เด่นหก
ครับ
จ้ะ โอ้
เด่นหกนี่สิเป็นเก้าหกหรือหนึ่งหกจังซี่นะครับเท่านี้แหละครับสองตัวครับ
จ้า อืม อืม อันนี้
ครับล่างสำหรับล่างเนาะครับ
อันนี้แยกให้บนล่างแต่ว่าเลขมันก็บ่หลายหางเนาะก็ต่อยไว้นำแหน่ค่ามันขึ้นบนคือจั่งงวดนั้นเนาะงวดนั้นขึ้นบนเด้
ครับ ครับ แต่ว่าขั้นขั้นอยากเอาขึ้นมาบนเอาหกมาไว้เอ่อหลักร้อยจังสี่นะครับหกสี่ศูนย์จังสี่ได้เด้ครับ
อืม โอ้ จ้า ฟังเอาเด้อกะสิบ่เขียนให้หลายตัวแต่ว่าสิเอาแต่ตัวเน้นๆแค่นั้นให้ฟังคลิปว่าอ๋อเพิ่นเว้าอิหยังเนาะ
ครับ ครับ ถ้าถ้าฟังบ่จบคลิปนี่ก็บ่เข้าใจเด้เนาะครับ
อืม
คืองวดก่อนก็บอกว่าเบิ้ลเนาะครับเนาะครับ
แม่น แม่นจ้ะก็เว้ากันจนว่าเนาะ
ครับสิไปเลื่อนเอาเลื่อนผ่านเลื่อนผ่านเอาแต่ตัวเลขนี่ก็สิเอ่อบ่บ่บ่ดีปานใดเด้เนาะครับเนาะก็ฟังไว้
โอ้เสียดาย แม่น จ้าฟังไว้
อย่างน้อยๆบ่มักก็ติดมือไว้กันทุนจักหน่อยเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะแต่ก็บ่แน่เดะอ๋อเพราะว่ามันเบิ้ลสองงวดล่ะ เพราะ
มันมันมันเบิ่นมาหลายงวดแล้วครับบ่แม่นพาสองงวด
แม่นบ่
ตั้งแต่ใดนะ <laughs> ตั้งแต่เจ็ดเจ็ดเก้าจังซี่เนาะครับ
อืม มันมาเรื่อยๆเนาะแต่ว่าสองงวดติดว่าหั้นก็
มาเรื่อยๆครับเบิ่นเรื่อยๆ
จ้ะแต่ก็บ่แน่นอนเดะย้านอยู่ย้านศูนย์ศูนย์นี่ย้านย้านมันสิมาอีกบ่
ครับ
หือ
มันมันเป็นไปได้เบิดล่ะครับ ออกตัวเก่าก็เคยออกครับ
อืม จ้ะ โอ
<laughs> แม่นบ่ครั้บ
แม่นอยู่
หนึ่งงวดงวดหนึ่งศูนย์หกนั่นมันเปลี่ยนแต่อันตัวทั้งหน้าเนาะครับหลักแสนบ่เออ
แม่นอยู่
นอกนั้นหาตัวทั้งหลังก็ตัวเดียวกันเบิดบ่ครับ มันมันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับเนาะ
ค่ะ แม่นอยู่จ้ะ อืม
แต่คิดว่าศูนย์ศูนย์ตัวเก่าออกบ่ได้ออกได้คือเก่าครับสี่ศูนย์ศูนย์ <laughs> อ้าว
จ้ะ แม่นอยู่ เพราะมัน มันเด่นเนาะ มันเด่นมาเนาะ
ครับมันเด่นมา
จ้ะ อืม คันจับให้ก็สิเป็นสี่ สี่สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์จั่งซี้ตั่ว ซื้อกลับไปกลับมาเนาะ ก็ถือว่า
ครับกลับเอาอยู่ในนี่แหละครับเพราะว่ามีสองตัวนี่แหละครับ เด่นมันลักษณะเดียวกันคืองวดที่แล้วที่ผมให้สามกับเจ็ดไปเด่น
จ้ะ
เด่นต้องมาให้เห็นแท้ผมว่า เออ
อืม
ระวังเบิ้ลนั่นนั่นละถ้าถ้าผู้ใดฟังจบคลิปแล้วครับ
ค่ะ เบิ้ล จ้ะ ค่ะ
รู้ว่ามันเบิ้ล
จ้ะ คันมักเลขเบิ้ลก็จัดโลดเนาะ
ครับ มีโอกาสเบิ้ลได้สูงเลยครับ
อืม จ้ะแต่ว่า
ถ้าบ่เบิ้ลเนาะครับ ถ้าถ้าบ่เบิ้ลผมสิให้สองชุดเนาะครับ
จ้ะ ค่ะ
ถ้าบ่เบิ้ลผมสิให้แปดสี่ศูนย์
จ้ะ
หกสี่ศูนย์
จ้ะ
ครับ
อันนี้ถ้าบ่เบิ้ล
ถ้าเบิ้ลก็
จ้ะ
ถ้าเบิ้ลก็ไปพิจารณาเอาครับ ระหว่างสี่กับศูนย์สี่เบิ้ลตัวใดก็เบิ้ลทั้งสองตัวไปโหลดครับ มันมันเลขหน่อยๆเองเนาะครับเนาะ
สี่สี่กับศูนย์ศูนย์เนาะก็แค่นั้น
ครับวน
จ้ะ
วนกันอยู่เนี่ยครับ มันสิเบิ้ลหน้าหรือสิเบิ้ลหลัง
ค่ะ
เออ
จ้ะ เอา
เออบ่เนี่ยกันแหละครับ มันเป็นไปได้เบิด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดสายวิ่งก็สี่กับศูนย์เนี่ยจั่งใดก็มาให้เห็นเด่นคัก
แม่นครับ
อืมค่ะ แต่ว่าเลขล่างก็เด่นไปที่หกเก้าหกกับหนึ่งหกแค่นั้นเนาะ
เด่นไปที่หกครับ
จ้ะอืมเลขงามคักจ้ะแต่ว่าผู้ใดอยากเข้ากลุ่มเนาะก็ตามนั้นล่ะเบอร์โทรปักให้คือเก่าทั้งออีกถ้าสนใจหยังก็สามารถโทรหาหรือปรึกษาได้โดยตรงเนาะอ
ครับผม
จ้ะก็ฟังให้จบจ่อมือแล้วเพราะว่างวดนี้เดือนนี้มันมีแปดมือจ้ะจ่อแล้ว
ครับ
อืมมือสองมือก็ออกแล้วบ่ฝันหยังเลยแม่นบ่จ้ะ
ครับ บ่เลยครับบ่ฝันเลยครับ
อืมเงียบมีซีรีแต่ว่าบ่เป็นหยังดอกเอาเอาสูตรหวยเฮานี่ล่ะเนาะไปตามสูตรไปตามวิเคราะห์ดวงดาวค่ะ
ครับ ครับผม
แต่ว่าผู้ใดอยากได้เพื่อนบ้านก็ตามเลยเนาะเพื่อนบ้านก็อ่าไปฟังวิเคราะห์ไปฟังเบิ่งว่าเป็นตาจับหยิบยกไปเป็นแนวทางบ่เนาะสำหรับผู้มักข้ามโขง
ครับผม
จ้ะจ้ะเอาฝากหยังเอฟ
ครับก็มีแนวทางเยอะครับเออ
ซีแน่ มีเด็ดๆให้
ก็มีเขามีหลุดล่ะครับเพื่อนบ้าน
แม่นอยู่จ้ะแม่นมันก็เป็นคำนวณดวงดาวเนาะตาม
ครับผม
สถิติตามสูตรนั่นล่ะจ้ะ
ครับ
เอากระดานฝากหยัง เอฟ ซี แฟนช่องแน่อ๋อนี่ก็คู่สุดท้ายแล้วเฮามือสุดใกล้จ่อมือแล้ว
ก็ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ เบิ่งเอ่อน้ำลูกน้ำหลานเนี่ยนี่ว่ามันคือควรบ่นี่คันมักก็จัดเด้อครับ <laughs> ก็บ่หลายตัวหรอกครับ เลขมีแค่สองตัว มีศูนย์กับสี่เท่านั้นแหละครับสิเฮ็ดจังไดเอา
จ้ะค่ะเด่นสุดเนาะจ้ะเอาเอารักษาสุขภาพจังใดก็เฮงปังๆรวยๆค่ะมีเฮงวันนี้ให้มันเบิ่นมาเบิ่นเด้อจ้ะ
<laughs> ครับ ครับผม
ค่ะค่ะสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขของออีกให้ฟังเด้อจ้ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจหลังจากที่เว้าเลยก็วิเคราะห์ เพิ่นย่านมันมาเบิ่นพี่น้องจ้าเพราะว่าลิงแล้วสี่กับศูนย์มาแฮงบน จ้ะสี่กับศูนย์มาแรงบนอเอกเลยว่าศูนย์สี่สี่ สี่ศูนย์ศูนย์จังซี่มาจะเบิ่นสี่สี่หรือศูนย์ศูนย์แต่สี่ศูนย์ศูนย์สี่ก็อย่าลืมตัดนำตากที่ให้ต่องวดจ้ะเลขล่างนี่เด่นไปที่หก เก้าหกกับหนึ่งหก จ้ะอันนี้บนล่างแยกเด้อค่ะอ่าแต่อย่าทิ้งอย่าป๋าต่องวดนี่ต่องวดทั้งอเอกเพิ่นให้มาแปดสี่ศูนย์วิ่งสี่ ล่างเก้าหกกับสองหก จ้ะอันนี้ต่องวดกะอย่าทิ้งอย่าป๋าค่ะมักชุดต่องวดกะจัดแต่ว่า เพิ่นย่านค่ะเพิ่นย่านคักคือเลขเบิ้ลเพิ่นก็เลยว่าสี่กับศูนย์มันมาแฮง ย่านมาสี่สี่ หรือว่าศูนย์สี่สี่ศูนย์หรือศูนย์ศูนย์ประมาณนี้ แต่ว่าสายวิ่งสายหลุดจัดได้เลยจ้ะ ก็ว่างวดว่างหันเพิ่นก็บอกได้ค่ะว่าเด่นไปที่สามกับเจ็ดมาแฮงมันผัดออกสามเจ็ดเจ็ด ค่ะ งวดนี้ก็มีสองตัวแค่นี้คือกันจ้ะสี่กับศูนย์เด่นแฮงกะตามนี้ ค่ะเอา ผู้ใดมักจัดเลยค่ะสี่สี่กับศูนย์ศูนย์ แต่ว่าศูนย์ศูนย์มันสิออกอีกบ่เนาะแต่ว่าทุกอย่างก็เป็นไปได้ค่ะสัญจรเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮงๆปังๆเด้อค่ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจฝากกดไลค์กดแชร์นำจ้ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้รวยๆปังๆสวัสดีจ้า